ใครเจ็บไหล่เจ็บเอวแล้วมั่งแบกเป้
ผมรู้สึกปวดไหล่ครับหัวไหล่
ปวดไหล่ ตู่เจ็บใจด้วยใช่ไหมตัวพามาอีกแล้ว <laughs> โอเคเจ็บเอวเจ็บไหล่เรื่องธรรมดา เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งของการเดินป่าก็คือเป้นะครับ เราเป็นคนเมืองอะมาทีก็ของเยอะ พี่ต้องสารภาพว่าพี่พยายามทำวิดีโอ ultralight มา มันไม่มีอยู่จริง พี่งบแบกมาทีไรก็15 16 17 กิโลทุกที แล้วก็ ตอนทำวิดีโอเดินป่ามือใหม่ก็แนะนำลูกค้าไปว่า 45 55 ลิตร วันนี้แบกมา65 อันนี้เป้ที่ดีกับไม่ดี ต่างกันยังไง เป้เรามีเป้ดีแล้วจะทำยังไงให้แบกสบาย อันนี้เรื่องสำคัญ บอกว่าเป้ที่ดีก็คือเป้ที่สามารถจะถ่ายน้ำหนัก ลงที่สะโพกเราได้ดีนะครับ ร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยท่อนล่างของเราเนี่ยออกแบบมาให้แบกน้ำหนัก เยอะมากเป็น100 กิโลได้ ไม่เชื่อถามโมดูได้
ใช่ครับ
นะครับ ให้แบกน้ำหนักเยอะๆได้ แต่ช่วงบนช่วงไหล่เนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันไม่ได้ออกแบบมาให้แบกน้ำหนักข้างบนนี้นานๆไม่งั้นมันก็จะปวดมันก็จะเจ็บ เมื่อก่อนนี้ผมเคยเจอกับคนที่เป็นผู้ก่อตั้งเกรเกอรี่ชื่อเวนเกรเกอรี่ เขาบอกว่าเป้เนี่ย ไม่ใช่คุณแบกเป้นะ คุณต้องสวมใส่เป้ ไม่ใช่แบกบนบ่า แต่คุณต้องสวมมันก็คือ มันต้องพอดียิ่งกว่าเสื้อผ้าอีก นะ ทำยังไงจะให้พอดี หนึ่งคือเลือกเป้สองคือจัด ต่างเป้รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันสามารถจะปรับได้เพียบเลย จะปรับยังไงให้มันพอดีกับตัวเรา นะเรามาดูเลือกเป้ก่อน เป้ หลักๆ เป้เดินป่าเนี่ยมันจะมีอยู่2ระบบหลังด้วยกันนะครับ ที่ของโบเนี่ย ของโบตัวนี้เป็นพารามาเว่น พารากอนมาเว่นใช่ไหม ตัวนี้นะครับ จะเป็นระบบหลังที่เรียกว่า on the back on the back ก็คือ หลังเราจะแนบกับอยู่กับตัวเป้เลย ข้อดีของมันคืออะไร ข้อดีของมันคือมันเอา ทำให้น้ำหนักเป้มาอยู่ใกล้หลังเราที่สุด มันคือแบบเป้ที่จะ แบกสะพายน้ำกระจายน้ำหนักได้ดีที่สุด นึกง่ายๆว่าเราหิ้วของอะเราหิ้วใกล้ตัวเราอย่างนี้ กับยืดออกไปอะ อันไหนเมื่อยกว่ากัน ยืดใช่ไหม อีกอันหนึ่งอันนี้ซูลูนะครับ ซูลูยกขึ้นมานิดนึง นะครับ อันเนี้ยเขาเรียกว่า ventilation back ข้อดีของมันก็คือ ตัวเป้จะห่างจากหลังเรานิดนึงแล้วมีตะข่าย ระบายความร้อน ระบายความชื้น ข้อดีก็คือระหว่างเดินป่าบ้านเราเนี่ยมันไม่ร้อนหลังไม่ชื้นหลัง มันจะห่างหลังเราไปนิดนึงไม่มากรุ่นใหม่ๆเนี่ยออกแบบดีขึ้น สมัยก่อนจะห่างเยอะเลยนะครับตอนพี่เดินป่าใหม่ๆเป้มันจะห่างออกมาอย่างนี้เลย ก็ทำให้น้ำหนักมันถ่วงไปข้างหลังเยอะนะครับ นี่ก็คือความแตกต่างของ on the back กับ ventilation นะ นอกจากนั้นเป้แต่ละรุ่นเนี่ยมันก็มีการออกแบบมาไม่เหมือนกัน เช่น ซูลูเนี่ยออกแบบมาให้แบกน้ำหนักประมาณสัก 14 15 16 ประมาณ 16 17 กิโลเต็มที่ นะครับด้วยโครงสร้างวัสดุที่มันใช้ นะครับถ้า พอไปถึง 17 18 กิโลแล้วมันก็จะแบกได้ไม่ค่อยสบายละ แต่ตัวเป้มีน้ำหนักค่อนข้างเบา พารากอนมาเว่นก็ใกล้เคียงกัน นะครับออกแบบมาให้แบกน้ำหนักประมาณนั้นเหมือนกัน ที่พี่แบกอยู่นี่คือบาทาโร่นะครับ มีต่ายเอาเดว่ามาด้วยนะครับ บาทาโร่กับเดว่าเนี่ยคือรุ่นท็อปของเกรเกอรี่เลย มันออกแบบมาให้แบกน้ำหนัก 20 กิโลขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้าเอา 18 กิโลมาใส่ซูลูใส่มาเว่นพารากอน กับใส่บาทาโร่บาทาโร่จะแบกสบายกว่ามาก เรามีคำพูดกันเมื่อเช้าพี่ยังพูดกับต่ายอยู่เลย ว่า เป้เนี้ย ใส่ของเข้าไปเฮ้ยยกเหมือน 18 กิโล พอขึ้นมาบนหลัง เหลือ 3 กิโล พอเดินขึ้นเขาเฮ้ย 25 ว่ะ <laughs> นะคือผมจะบอกว่า เป้ดีไม่ดีมันจะต่างกันเยอะรู้สึกได้ในการที่มันจะถ่ายเทน้ำหนักแล้วก็ทำให้เราแบกได้สบาย ผมไม่เชื่อในเป้น้ำหนักเบา ผมพูดอย่างนี้เลยเป้ที่แบบเอาตันไลท์เป็นเหมือนถุงปุ๋ยเบาวิว ไม่ ผมว่าน้ำหนักเป้หนึ่งอันนี้ประมาณ 1.5 กิโลมั้ง อันนี้เกือบ2กิโลหรือ2กิโลกว่าๆด้วยซ้ำไป แต่ผมว่าพอใส่ของถ้ามันถ่ายเทน้ำหนักได้ดี ใส่ของขึ้นมา17 โลบนเป้ใบนี้บวกอีก2โล กับเป้ ultralight เบาๆใส่17 โลผมว่าอันนี้สบายกว่าเยอะ ครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักเป้เลยอยู่กับการถ่ายเท คราวนี้ นั่นคือข้อที่1ในการเลือกเป้นะครับมีวิดีโอให้ดูเยอะแล้วก็ ผมคิดว่าเรามาเนี่ยมีโอกาสทดลองเป้คนอื่นเพื่อนๆคนอื่นดูได้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ คราวนี้เรื่องที่สำคัญกว่าก็คือการที่จะให้เป้เข้ากับตัวเรานะครับ เป้รุ่นใหม่เนี่ยมันสามารถจะปรับได้เยอะแยะเลยปรับความยาวหลังได้ ปรับสายได้นะส่วนใหญ่ที่ผิดพลาดกันก็คือการปรับเป้นี่แหละ นะ อย่างแรกเลยนะครับถ้าเราปรับเป้พอดีพอดีคืออะไร ลองจับกระดูกสะโพกของตัวเองดู นะกดให้นิ้วอยู่ด้านบนของกระดูกสะโพกนะครับ ถ้าเป้พอดีเนี่ย เมื่อเรารัดเป้แล้วขอบ hip belt เนี่ยมันจะต้องวางอยู่ เหนือกระดูกสะโพกสักเซนหนึ่ง ก็เพื่อให้น้ำหนักเป้มันลงที่กระดูกสะโพก ไม่ใช่ลงไปข้างเอวแล้วก็เดินไปก็ลูดลงไปเรื่อย อย่างนี้ไม่ใช่ มันต้องวางอยู่บนกระดูกสะโพกนะครับ ถ้ามันต่ำไป แปลว่าเป้ยาวเกิน นะครับ ถ้ามันลอยขึ้นมาแปลว่าเป้สั้นเกิน มันจะต้องอยู่ประมาณสัก พอดีหรือขึ้นมาสักเซนหนึ่งนะครับ แต่มันก็จะขึ้นกับการปรับเป้ของเราด้วย วิธีการปรับเป้ของเราด้วยสาธิต2คน การขึ้นเป้นะครับ เดี๋ยวผมปลดเป้ผมแล้วผมให้น้องดูน้อง2คน ก่อนการที่จะขึ้นเป้และปรับเป้ ผมไม่เน้นท่าขึ้นเป้นะ แต่ขอวิธีการปรับเป้ ก่อนจะขึ้นขอให้ปรับสาย ก่อนจะปรับเป้ครั้งแรกให้ปรับสายสะพายให้หลวมก่อน สายคาดเอวให้หลวม โอเคสะพายเป้ขึ้นหลังเลย2คน หันคนละข้างหันหน้าออกไปข้างนู้นแล้วกัน ครับ
หัวเราะก็สด
ดูท่าแต่ละคนนะครับ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าขึ้นไม่ต้องหลังปวดหลังก็แล้วกัน โอเค ขั้นแรกอย่าเพิ่งรัดสายเอวรัดสายเอวไว้หลวมๆก็ได้ รัดสายเอวไว้หลวมๆ เราสายหลวมๆหมดเลยนะครับ รัดสายเอวไว้หลวมๆสกายถอยเข้ามาหน่อยพี่จะได้ อยู่ในกล้องซีด้วยกัน ขั้นแรกให้ดึงสาย harness เนี่ยให้ตึงดึงมันจะต้องดึงไปข้างหลัง อย่างที่โบดึงเนี่ยนะ ดึงอย่างนี้มันจะไม่ลง มันต้องดึงไปข้างหลัง ฟืดเลย เพื่ออะไร เพื่อให้ harness เนี่ยมันรัดเข้ากับตัว สังเกตดูมันจะต้องไม่มีช่องว่างที่ไหล่ มันจะต้องโค้งไปด้านหน้า อย่างนี้ โบหันข้างนิดนึง จะต้องไม่มีช่องว่างที่ไหล่นี่ มันจะต้องรัดโค้งมาด้านหน้า รัดให้ตึงเลยนะครับ ให้ตึงเลย ตึงสุดแล้วได้แค่นี้รัด hip belt ไว้หลวมๆ ยังไม่ต้องดึง นะครับ เอาหันหน้ามา หันหน้าหาผู้ชม เราจะยืนตรงนะ เราจะไม่ก้มอย่างนี้ เราจะไม่ทำอย่างท่าอื่น เพราะเดี๋ยวเราจะปวดหลัง อันนี้เรียนมาจากเวนเกรกอรี่โดยตรง เขาจะให้ยกไหล่ขึ้น ตัวตรงแล้วยกไหล่ขึ้น เป้มันก็จะลอยขึ้นถูกไหม แล้วก็รัด belt ถ้าเป้เราพอดี belt hip belt เนี่ยมันจะวางอยู่บนกระดูกสะโพกพอดี รัด นะ พอดีไหม พอดีนะ เดี๋ยวลองดูของแต่ละคนพอดีหรือเปล่า ถ้ามันห้อย ขอบบนต่ำกว่า hip belt แปลว่าเป้ยาวไป ถ้ามันลอยขึ้นมามากเกินไปแปลว่าเป้สั้น เดี๋ยวเราปรับเป้กันอีกที จากนั้นก็จะมีตัวที่เรียกว่า load lifter นะครับ load lifter load lifter เนี่ยอยู่ตรงนี้ ถ้าเราดึงเข้ามานะครับ แน่น น้ำหนักมันจะลงที่เป้ เอ้ย ลงที่ไหล่มากขึ้น นะครับ ที่เอวน้อยลง แต่เป้จะกระชับ สมมติว่าเราต้องปีนขึ้นที่สูง กลัวจะตัวจะเหวี่ยงแกว่งเราก็ดึงเข้ามาให้แน่น แต่เราเดินที่โล่งๆสบายๆแล้วเราก็ผลัก load lifter ไปข้างหลัง เราเดินไปเราผลักได้นะปรับได้ปุ๊บ อันนี้มันก็จะหลวมๆเป้แกว่งได้น้ำหนักลงที่เอวมากขึ้น สะโพกมากขึ้น ระหว่างที่เราเดินไปเราต้องปรับอยู่เรื่อยแหละ พอเราเดินไปพุงก็เล็กลงผอมลงกางเกงรูดลงไปก็ต้องคอยขยับคอยปรับตลอดเวลามันไม่ใช่ปรับครั้งเดียวแล้วจบนะครับ มีวันนี้มีคนบ่นเรื่องเข็มขัดใช่ไหมแพร ลุกขึ้นโชว์เข็มขัดหน่อย เข็มขัดหนาไปนิดนึง
เข็มขัดแบบ tactical ยิงปืน
เวลาเข็มขัดหนาเลยแล้วเรารัด hip belt มันก็จะกด สะโพกค่อนข้างเจ็บ นะผมมักจะใช้เข็มขัดบางๆสอง
ไม่มีค่ะไม่ใส่
ไม่ใช่เข็มขัด
ไอ้โจ มีบางจริง
ฮะ
ของเข็มขัดบางๆนี่ของจริงครับ
ไหนเบนซ์ มาโชว์ข้างหน้านิดนึงเดี๋ยวซีถ่ายไปด้วยลูกมานี่นี่มานี่นี่มานี่ ถ้าไหนเข็มขัดบางๆเป็นไงเบนซ์นี่นี่นี่ นี่เข็มขัดบางๆนะครับสำหรับ hiking นะครับ เดี๋ยวโชว์พุงด้วย <laughs> ขอบคุณครับ พี่ป๊อปก็ถอดอ่ะพี่ป๊อปก็ถอดมาดิ โอเคมีคำถามอะไรไหม มีคำถามอะไรไหม สงสัยอะไรไหมพี่ปล่อยให้เดินจนกระทั่งเจ็บบ่าเจ็บเอวกันก่อนแล้วถึงจะสอนเพราะจะได้จำแม่น ทดลองดูขึ้นเป้แล้วลองปรับอย่างที่พี่บอกเลยปล่อยสายให้หลวมก่อนทุกอย่างแล้วมาจัดดูลองดูครับ